หลายคนคงสงสัยนะครับสำหรับแผนที่ประเทศไทยนะครับที่เราใช้มาตรา1ต่อ 50,000นะครับแตกต่างจากกัมพูชาที่ใช้1ต่อ 200,000 อย่างไรนะครับต้องขออธิบายก่อนนะครับสำหรับ1ต่อ 50,000นะครับก็จะเป็นที่ใช้นิยมใช้กันนะครับในปัจจุบันนะครับทุกประเทศจะใช้1ต่อ 50,000 หมดนะครับเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับเพราะว่าจะมีการแบ่งเขตนะครับที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เขตแม่น้ำนะครับลำคลองนะครับจะชัดเจนมากเหมาะสำหรับการใช้นะครับในการแบ่งเขตประเทศหรือว่าขอบรั้วตามหมู่บ้านนะครับแล้วสำหรับ ที่กัมพูชาใช้นะครับก็จะเป็น1ต่อ 200,000นะครับก็นั่นหมาย
1 เซนต่อ 200 กิโลเมตรนะครับ
จะกินพื้นที่ฟ้างนะครับใครที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆนะครับก็จะโดนกินพื้นที่ไปด้วยรวมทั้ง4จุดของพื้นที่ซับซ้อนของไทยและกัมพูชานะครับกัมพูชาก็จะเอาไปด้วยนะครับรวมถึงสามเหลี่ยมมรกตนะครับหรือว่าปราสาทตามันทมนะครับหรือตามันโต๊ดแล้วก็ปราสาทตาไฟนะครับก็จะตกไปอยู่ของกัมพูชานะครับทั้งที่ครับ1ต่อ 200,000 นี้เลิกใช้กันไปนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยนะครับฝรั่งเศสนะครับ100 กว่า 20 ปีมาแล้วนะครับที่ใช้นะครับแล้วกัมพูชายังยึดนะครับในการใช้1ต่อ 200,000 อยู่เลยนะครับซึ่งน่าละอายใจมากนะครับสำหรับการตัดสินใจที่ใช้1ต่อ 200,000 นะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะครับ
ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดี